คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทย สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้น และความสำเร็จทั้งหมดนี้ ควรจะเป็นของคุณ The Icon Group บริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ด้วยระบบ Drop Ship Fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยาก เพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมด จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล ผู้ก่อตั้ง The Icon Group ขึ้นในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเป้าหมายสำคัญในการส่งต่อความรู้ความเข้าใจในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธี โดยทุ่มทุนกว่า สามร้อย ล้านบาทในการสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย เพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนได้เข้ามาเรียนรู้ฟรี สอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ จนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ระดับมืออาชีพ ไม่เพียงแต่ให้ความรู้เท่านั้น แต่เรายังมีโครงการมอบรถยนต์ประจำตำแหน่ง Mercedes-Benz เอส แอล เค ให้กับตัวแทนจำหน่ายมาแล้วมากกว่า สี่สิบ คัน และตั้งเป้าหมายจะแจกให้ถึง หนึ่งร้อย คันภายในปีนี้ รวมไปถึงการส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จขนาดใหญ่ให้กับตัวแทนจำหน่ายระดับสูง ด้วยโครงการ The Icon Supercar Club เพื่อเป็นต้นแบบความสำเร็จขยายขีดความสามารถ และส่งต่อความสำเร็จให้กับตัวแทนจำหน่ายในรุ่นต่อๆไป จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ความสำเร็จที่รวดเร็วและร้อนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทย เป็นผลมาจากปัจจัยพื้นฐานทางธุรกิจที่มีความมั่นคงแข็งแรง ทั้งในด้านของความใส่ใจที่จะผลักดันให้ The Icon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เราจึงคัดสรร Active Ingredients สารสกัดนวัตกรรมนำเข้าเพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ฮาลาล และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.
เริ่มกันด้วยสินค้าอันแรกนะคะ คือ boom คอลลาเจนค่ะ ช่วยเสริมสร้าง ผิวพรรณให้สดใสค่ะ กาแฟรูมคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ ดื่มแล้วจะทำให้ชะลอวัย พุงยุบ หล่อค่ะ กลูตาช็อต ผิวสว่าง กระจ่างสดใส boom vit c วิตามินซีอร่อยมากค่ะ ดีเน็กซ์ นวัตกรรมเม็ดฟู่ชะลอวัย เราปรูพรมสื่อโฆษณาทั่วประเทศไทยทีเดียวเลยค่ะ
หนึ่งหมื่น ล้านบาทภายในระยะเวลา ห้า ปี จากทั้งหมดนี้ The Icon Group จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาว ที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพ มาตรฐานระดับสากล เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน และนี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ และร่วมสำเร็จไปด้วยกัน